วันนี้ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2565 กับช่วงเช้าๆบรรยากาศที่ สดชื่นแจ่มใสเย็นสบายกับสายน้ำที่กว้างใหญ่นะนี่ก็เป็นชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์ นะเป็นแม่น้ำที่ กว้างใหญ่และก็เหมาะกับการที่เราจะได้มาสร้างบารมีด้วยการปล่อยปลา อาตมาภาพก็มาปล่อยปลาที่ตรงนี้ก็หลายครั้ง นะและก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่ง นะคุณโยม พ่อผู้พันทอดุลแก่นโพคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนั้นก็มีความประสงค์มีเจตจำนงมีความปรารถนาที่จะสร้างบารมีด้วยการปล่อยปลา คุณโยมพ่อพันทอดุลแก่นโพนั้นก็มีความตั้งใจอยากจะ ทำบุญสร้างบารมีนะเนื่องใน คล้ายวันเกิดที่จะถึงเร็วๆนี้นะก็ถือว่า ได้โอนปัจจัยมายังอาตมาภาพนะส่วนหนึ่งก็ นะได้ทำบุญกับอาตมาภาพด้วยการซื้อยาถวายแก่ภิกษุผู้อาพาธนะซึ่งอาตมาภาพเองก็ นะมีความเจ็บป่วยครอบงำนะคุณโยมพ่อพันตัวดุลก็ถวาย ยานะรักษาโรคนะเป็นจำนวน 1,000 บาท 1 ขวด นะแล้วก็คุณโยมแม่ปัญจรัตน์ก็สั่ง ยาร่วมด้วยอีก1ขวดนะเราก็ได้โอนปัจจัย นะให้เขาไปแล้ว 2,000 บาทก็เหลือแต่ ยาจะมาส่งเร็วๆนี้นี่ก็เป็น อานิสงส์ที่คุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพนั้นนะมีความตั้งใจอยากจะทำบุญนะก็คือต้องการอยากจะถวายยารักษาแก่ภิกษุผู้เจ็บป่วยนะอานิสงส์แห่งการทำบุญกับภิกษุผู้เจ็บป่วยตรงนี้นะก็จะสะท้อนย้อนกลับให้คุณโยมพ่อพันตัวดุลนั้น นะไม่เจ็บไม่ป่วยและก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ทีนี้ปัจจัยส่วนเหลือนี้ อาตมาภาพเองก็ได้ นำมาสร้างบารมีตรงนี้ก็คือการได้ไปไถ่ปลาหน้าเขียงอย่างทันท่วงทีนะซึ่งปลาดุกที่ได้และเห็นอยู่ตรงนี้ถ้าไปช่วยไม่ทันก็คงจะต้องถูกปิดชีวิตนะแต่ว่าด้วยความเมตตา นะของคุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพและคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะก็ได้ช่วยมาตั้งมากมายหลายชีวิต นะซึ่งคุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพนั้นได้สร้างเมตตาบารมีทานด้วยการปล่อยปลาครั้งนี้เป็นจำนวนปัจจัย 1,000 บาทอ้าวสาธุ คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะร่วมปล่อยปลาวันนี้อีก500 บาทอ้าวสาธุอาตมาภาพพระมหาพุทธิตาสิโปปล่อยปลาครั้งนี้นะ200 บาทอ้าวสาธุปัจจัยในการปล่อยปลาครั้งนี้ทั้งหมดนะเป็นปัจจัย 1,700 บาท นะแล้วก็ ปลาที่ได้นำมาปล่อยครั้งนี้นะกิโลละ60 บาท ซึ่งจริงๆก็นะได้ทั้งหมด28 กิโลแต่ว่าทางร้านนะก็เห็นว่าอาตมาภาพปล่อยปลาบ่อยจำได้ก็ร่วมทำบุญอีก1 กิโลนะทั้งหมด วันนี้ก็เป็น29 กิโลอ้าวสาธุวันนี้ปลา29 กิโลและก็มากมายหลายชีวิตก็จะได้กระโจนลงน้ำไปสู่อิสรภาพเสรีนี่แหละเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันปล่อยปลาเนาะเดี๋ยวตั้งนะโม3จบก่อนเนาะอ้าวตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เหนือเศียรเกล้า และก็ บัดนี้ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวาที่ปกปักรักษาทั่วทุกขอบจักรวาล โปรดได้มาเป็นสักขีพยาน มาร่วมกันอนุโมทนาวันนี้คุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและก็ครอบครัวแก่นโพ เขาได้สร้างบารมีด้วยการปล่อยปลาไปสู่ความเป็นอิสรภาพ นะก็ถือว่า เป็นอานิสงส์ ที่ยิ่งใหญ่อีกประการหนึ่งได้ปลดปล่อยสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากให้ไปสู่ความเป็นอิสรภาพเสรีนะอย่างนั้นก็ขอให้เทพเทวาที่ปกปักรักษาทั่วทุกขอบจักรวาลมาร่วมยินดีและก็มาอนุโมทนากับคุณโยมพ่อพันตัวดุลเนาะอนุโมทนาสาธุอ้าวเดี๋ยวให้ลูกๆหลานๆปล่อยปลาเนาะเดี๋ยว น้องนิวมาให้ ลั่นปล่อยเลยน้องก้อน มาเปิดถุงให้กับ น้องครีมน้องครีมได้ปล่อยปลาแล้ววันนี้น้องครีมได้ปล่อยปลาน้องก้อนเอาปลามา เขียวจับไป
เอามาทางนี้ถุงนึง
มานี่มานี่มานี่มาให้ เอาสาธุนี่ลูกหลานก็มากันเยอะเลยเอาเนี่ยน้อง
ไปจับถุงเลยก่อนจับถุงก่อนจับถุง
ก่อนช่วยจับไปช่วยจับนะต้อม
นู่นนู่นนู่นถุงนู่นน่ะถุงขยะมันจะปลิวไปแล้ว
นี่เด้อโยมพ่อพันธวดุลแก่นโพคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพเด้อนี่ลูกหลานได้ปล่อยปลานี่โอ้ย มีปลาดุกมากมายหลายชีวิตหลายตัวอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนี่ทั้งหมด29 กิโลมากมายหลายชีวิตนะลูกหลานก็ได้มานะวันนี้กันอย่าง ดีอกดีใจที่เราจะได้ปล่อยปลานะตอนนี้ปลาก็จะได้ กระโจนลงสู่แม่น้ำนี่ถ้าไปช่วยไม่ทันนี่โอ้ปลาก็คงจะต้อง ถูกปิดชีวิตนะดูเขาดีใจนะอย่างนั้นคุณโยมพ่อพันตัวดุลนี่ก็ ท่านก็ได้สร้างบารมีอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆท่านก็สร้างบารมีมามากมายหลายอย่างหลายประการ นะดินก็ถวายให้กับพระพุทธศาสนาด้วยการสร้างวัดวาราม แล้วก็ดินก็ยังถวายเป็นสาธารณประโยชน์นะได้สร้างถนนหนทางนะแล้วก็ได้ปล่อยปลานะบวชพระ แล้วก็ทำบุญสร้างวัดสร้างวาสร้างศาลาสร้างกุฏินะบุญทอดพระป่าบุญทอดกฐินก็มักจะได้ยินมาโดยตลอดคุณโยมพ่อพันต่อดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็ได้สร้างมาโดยตลอดวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งก็ขออานิสงส์ตรงนี้แหละช่วยต่ออายุผู้พันทัวดุลแก่นโพคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะก็ขอให้พระแม่คงคาพระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ช่วย คุ้มครองปกป้องนะคุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพให้มีอายุมั่นขวัญยืนได้อยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาแล้วก็จะได้ร่วมกันสร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาต่อไปแล้วก็เป็นที่พึ่งนะแก่ลูกๆและก็อาตมาภาพนะซึ่งก็ถือว่าได้รู้จักมักคุ้นกับคุณโยมพ่อพันตัวดุลกับคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพถือว่าโชคดีเพราะท่านเป็นบุคคลที่ นะจิตใจดีมีเมตตาจริงๆวันนี้ก็ได้มาสร้างอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่เนาะผู้พันก็ ชื่นอกชื่นใจนะอาตมาภาพไปเห็นเขาก็กำลังทุบหัวปลา นะพอถึงเวลาเราก็ไปเสร็จแล้วก็ขอไถ่ชีวิตมามากมายนี่ก็รู้สึกดีอกดีใจ เห็นไหมนะ เริ่ม เขามาขอบคุณเราเนาะมาเดี๋ยวจะกรวดน้ำให้คุณโยมพ่อพันตัวดุลไหน น้องกร เอา เดี๋ยวจะได้กรวดน้ำ เป็นการอุทิศส่วนกุศลวันนี้คุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็จะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ นะอันได้แก่คุณบิดรมารดาปู่ย่าตายายครูประชาอาจารย์ทั้งหลายแม้แต่ นะอุทิศส่วนกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่ นะพระมหากษัตริย์ซึ่ง ถือว่านะ เป็นสถาบันหลักที่ นะพวกเราให้ความเคารพนะที่พระองค์ได้สวรรคตไป นะตั้งแต่ องค์รัชกาลที่1นะเรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่9และก็นะพ่อองค์พระเจ้าตากสินก็ตามพระนเรศวรก็ตามผู้ที่มีคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินนะคุณโยมพ่อพันต่อดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็จะได้สร้างอานิสงส์โดยการอุทิศส่วนกุศลไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณนะให้กับนะดวงจิต นะวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายนะแล้วก็ได้ทำบุญสร้างบารมีให้กับตนเองและก็ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในสากลโลกสรรพสัตว์น้อยใหญ่นะทั้งมีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตามวันนี้เราขอทำบุญนะโดยการไม่จำเพาะเจาะจงเป็นการสร้างบารมีนะไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณให้ทุกท่านนั้นมีส่วนได้แห่งอานิสงส์นี้หากท่านมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปนะนี่ก็ความปรารถนาตั้งใจของคุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพ เดี๋ยวกรวดน้ำตัวนี้ เดี๋ยวเรากรวดน้ำตรงนี้เลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวลงกรวดน้ำนิวเปิดน้ำให้ลงผู้พันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้เนาะ ยะถาวาริวหาภูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะปิวาทนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพระลังเอาสาธุ โอ้ดีใจโยมอุพันธ์อ้าวเดี๋ยวอันนี้ น้องครีมมาปล่อยปลาด้วยเอาน้ำปลาที่เราได้ไปถ่ายชีวิตมานี่แหละเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ น้องครีมนี่ไม่เจ็บไม่ป่วยมีแต่ความโชคดีมีชัยมีแต่ความสมหวังเลี้ยงง่ายนะแล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะวันนี้ก็ได้มาปล่อยปลาได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอนุโมทนากับคุณโยมพ่อพันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพเนอโยมนะส่วนปัจจัยที่เหลือเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้แจ้งอีกนะก็จะได้ทำบุญ นะบวชพระอีก2รูปวันที่16นี้นะเดี๋ยวอาตมาภาพจะได้แจ้งรายละเอียดให้คุณโยม ได้สดับรับฟังต่อไปขออนุโมทนาเนอโยมอาสาธุสาธุ